สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งพามาชมรถ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ 7 ที่นั่งนะคะ เป็นเกรดของเจ้าตัว Ultimate ตัวท็อปสุดนะคะ ซึ่งตัวรุ่น Ultimate นะคะ จะมีให้คุณลูกค้า 3 ตัวรุ่นนะคะ ก็รุ่นแรกนะคะจะเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี รุ่นที่ 2 ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี และรุ่นที่ 3 ก็จะเป็น มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ ก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้านะคะ ชอบการใช้งานแบบไหนนะคะ เลือกได้ตามการใช้งานของคุณลูกค้า และสำหรับคันที่ 1 จะพาชมนี้นะคะ จะเป็นตัว ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีค่ะ ให้กำลังแรงม้า 190 แรงม้านะคะสำหรับตัวรุ่น 3 เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ สำหรับออปชันของเขานะคะ เริ่มต้นจากตัวกุญแจเลยนะคะ กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจแบบอัจฉริยะนะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย แบบหนึ่งนะคะ <laughs> ทำยังไง ไม่โฟกัสเดี๋ยวนะคะ ตัวกุญแจค่ะจะเป็นกุญแจ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีให้2ดอกนะคะ คุณลูกค้าสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์นอกตัวรถจากตัวกุญแจได้นะคะ เวลาที่เราไปจอดนะคะ อากาศร้อนที่ตัวรถนะคะ อาจจะไปกินข้าวนะคะ พอใกล้จะเสร็จนะคะ คุณลูกค้าสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้ได้ก่อน แล้วก็เปิดความตัวแอร์นะคะ ให้ระบบทำความเย็นเนี่ยทำความเย็นพอมาถึงที่รถเนี่ยเราก็จะไม่ได้ร้อนมากนะคะ แล้วก็เย็นเลยแหละ เพราะว่าเราเปิดตัวแอร์ไว้นะคะ ที่ตัวกุญแจนะคะก็จะมีตัว เปิดฝาท้ายด้วยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถกดที่รีโมทได้ค่ะ รุ่น Ultimate นะคะ เขามากับเทคโนโลยีนะคะตัว ADAS นะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ สามารถที่จะตั้งค่าความเร็วสูงสุดได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ระบบ Cruise Control แบบ แปรผันนะคะ ที่เป็นแบบพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ค่ะ ที่จะขับรถตามคันข้างหน้านะคะ เวลาคันข้างหน้าเนี่ยลดความเร็วลง รถของเราเนี่ยก็จะลดความเร็วลงเช่นกันจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะคะ เมื่อรถคันข้างหน้านะคะ หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็เคลื่อนตัวออกไปข้างหน้าภายใน 2 วินาที รถ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ ก็จะเคลื่อนที่ออกไปเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังมีระบบที่ เวลาที่เราจะเลี้ยวขวาค่ะ เขาจะมีระบบเบรกฉุกเฉินด้วย มีระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ระบบเบรก ฉุกเฉินอัตโนมัติให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคันนะคะ ที่จะเอาไว้ช่วยในเวลาที่เราเนี่ยถอยจอดรถนะคะ หรือว่าถอยเข้าซองนะคะ ก็มีระบบ ช่วย ถอยหลังถอยจอดด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็ยังจะมีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาให้นะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าระบบ ADAS นะคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ไม่ใช่ไปจิ้มตรงนั้นสิ นี่ค่ะ เห็นไหมคะคุณลูกค้านะคะ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตานะคะ เวลาที่มีรถนะคะ วิ่ง เข้ามาใกล้นะคะ หรือว่าวัตถุต่างๆนะคะ ที่เข้ามาใกล้ ที่สายตาเรามองไม่เห็นเขาก็จะมีการเตือนที่กระจกมองข้างให้เราด้วยนะคะสำหรับภายนอกรถนะคะ เจ้าตัว Ultimate เขาจะมากับล้อแม็กนะคะ ที่เป็นขอบ 20 นะคะ ลายใหม่ค่ะ ดูแบบว่าสวยงามนะคะ เข้ากันกับตัวรถค่ะ มากับซีรีส์ยางนะคะ 265/50 R20 นะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยหลายๆ คนชื่นชอบ ลายล้อของเจ้าตัว Ultimate บอกว่ามันสวยดีนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นภายนอกนะคะ สำหรับตัว ADAS นะคะ เขาจะเป็นการทำงานของตัวกล้องหน้านะคะ นี่ค่ะ เห็นตาเขาไหมคะ ADAS ค่ะ เป็นการทำงานของเจ้าตัวกล้องหน้าค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคันพร้อมกับตัวเรดาร์ เจ้าตัว มิวเอ็กซ์อัตติเมท นะคะ และรุ่น Elegant นะคะ เขาจะมากับการเปิดฝาท้ายแบบ step sensor นะคะ ที่เวลาเราถือของในห้างนะคะ ก็สามารถที่จะเดินเข้าประตูฝาท้ายนะคะ แล้วก็เป็น step นะคะ ในการเปิดฝาท้ายได้แบบง่ายดายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกของตัวรถ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ
ภายในตัวรถนะคะก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะอันนี้มี เศษกระดาษ เบาะก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งด้านคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะคะสำหรับรุ่นตัว Ultimate เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold ค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะ อันนี้หนีแสงนิดนึงค่ะ เพราะแสงมันเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเอารถไปตกแต่งให้ลูกค้าเพิ่มเติมแล้ว ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะคะ หน้าจอสัมผัส รองรับการใช้งานทั้งระบบAndroid Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ ฟังก์ชันแอร์นะคะ ก็เป็นแบบแยกปรับอิสระนะคะ ใครอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็เลือกได้เลยค่ะ อันนู้นพวงมาลัยนะคะ ก็มีฟังก์ชันควบคุมเสียงที่พวงมาลัยมาให้ แล้วก็ ด้านขวานะคะก็จะเป็นโหมดการควบคุมหน้าจอ MID พร้อมกับตัว ควบคุมในส่วนของตัวฟังก์ชัน Cruise Control แบบแปรผันนะคะ พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็การตั้งความเร็วสูงสุดด้วยตัวเองนะคะ สามารถตั้งได้ที่พวงมาลัยนะคะ อันนี้ ตอน 2 ตอน 3 นะคะ สามารถพับได้ แอร์มีให้ทุกจุดที่นั่งนะคะ คุณลูกค้านั่งได้แบบเย็นสบายเลยนะคะ ตัวนี้มาดูหน่อย ตัวกระจกนะคะมีให้ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเลยนะคะ ตรวจสอบดูความเรียบร้อยก่อนลงจากรถได้นะคะ เวลาที่ไปทำงานนะคะ นี่เลย ด้านข้างนะคะ วัสดุนะคะเป็นแบบพรีเมียมสวยงามนะคะ จุดวางแก้วน้ำต่างๆนะคะอีซูซุทำจุดวางแก้วน้ำมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้ง กินกาแฟนะคะ วางขวดน้ำขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นภายใน ระบบความปลอดภัยก็มีให้แบบครบครันทั้งระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน แล้วก็ระบบความปลอดภัยสูงสุดนะคะ การทำงานของเจ้าตัวกล้องหน้าคู่นะคะ ระบบ ADAS ค่ะ เราจัดให้คุณลูกค้าแบบ ความปลอดภัยนี่คือจัดเต็มมากๆนะคะ อันนี้ตอน 2ค่ะ นี่เลย ห้องโดยสารนะคะ กว้างโอ่อ่านั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเวลามาดูรถนะคะ ชอบนั่งตอน 3 ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าที่นั่งตอน 3 ของเรานะคะ คุณลูกค้าหลายท่านนะคะ ขึ้นมานั่งนะคะ บอกว่ามันกว้างมากๆ อันนี้การพับเบาะนะคะ อันนี้1พับด้วยมือเดียวนะคะ ก็พับง่ายค่ะ เวลานี้ก็ก้าวขึ้นไปนะคะ นั่งทางด้านหลัง ตัวนี้นะคะ เราปรับเอนลงมานะคะ ให้เป็นระนาบเดียวกันนะคะ ตัว2กับตัว3เนี่ยค่ะ พับได้นะคะ เดี๋ยวพับให้ดูตัวนี้นะคะ แค่นี้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มเติมพื้นที่วางสัมภาระต่างๆได้ด้วยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ก็เป็นแบบเปิดแบบไฟฟ้านะคะ พร้อมกับ step sensor นะคะ ที่เราเพิ่มเติมมาให้ในปี 2023 ค่ะ แล้วก็เปิดได้หลายแบบด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าความสูงของฝาท้ายได้ด้วยนะคะ เวลาที่ เราเปิดฝาท้ายมาใช้งานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในของ ห้องโดยสารนะคะ มิตินี่กว้างมากๆเลยต้องคุณลูกค้านะคะ ต้องลองมานั่งมาสัมผัสดูค่ะ แล้วก็ความสวยของวัสดุที่เราใช้นะคะ เป็นเกรดแบบพรีเมียมค่ะ นี่เลย การดาวนะคะ ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 5% ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ 7 ที่นั่งนะคะ ดาวได้เหมือนกับปิกอัพเลยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ
ถ้าหากว่าชอบนะคะ มองหารถใช้งานที่ให้ความคุ้มค่าบอกเลยค่ะ อันนี้หนึ่งถอยออกมานะคะ ตัว เราจะมีระบบที่ป้องกันการลืมล็อกกุญแจจากตัวรถนะคะ เมื่อประตูปิดสนิทนะคะ เดินออกมาประมาณห่าง 3 เมตรนะคะ ประตูก็ล็อกอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้ เป็นระบบความปลอดภัยที่ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ รุ่น Ultimate ของเราจัดให้คุณลูกค้านะคะ ถ้าหากว่าชอบสนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นิดนึงค่ะ 0827505701 นะคะ